จังหวัดปราจีนบุรี เป็นจังหวัดในภาคตะวันออกของประเทศไทย เป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน มีการพบซากโบราณสถานในหลายพื้นที่ของจังหวัด นอกจากนี้ยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติหลายแห่ง มีอุทยานแห่งชาติอยู่ในเขตมรดกโลกถึง สาม แห่ง ทั้งยังเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ป่ามากที่สุดในภาคตะวันออก คำขวัญ ศรีมหาโพธิ์คู่บ้าน ไผ่ตงหวานคู่เมือง ผลไม้ลือเลื่อง เขตเมืองทวารวดี สัญลักษณ์ประจำจังหวัด ตราประจำจังหวัดปราจีนบุรี เป็นรูปต้นโพศรีมหาโพธิ์ปลูกไว้ที่ตำบลโคกปีบ อำเภอศรีมโหสถ เป็นสัญลักษณ์ทางด้านพุทธศาสนาที่เชิดหน้าชูตาของจังหวัดปราจีนบุรี พระเชื่อกันว่าเป็นต้นโพที่สมณทูตจากอินเดีย ซึ่งมาเผยแพร่พระศาสนาเมื่อราวพศห้าร้อยได้นำพันธุ์มาจากพระศรีมหาโพธิ์พุทธคยาประเทศอินเดีย เป็นต้นโพที่พระพุทธเจ้า ประทับบำเพ็ญธรรมจนสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้นโพศรีมหาโพธิ์นี้เป็นที่นับถือบูชากราบไหว้ของราษฎรในท้องที่และต่างท้องที่ และมีการจัดงานนมัสการเป็นประจำทุกปี ต้นไม้ โพ ดอกไม้ ปีบ สัตว์น้ำ ปลาตะโกก จังหวัดปราจีนบุรีมีทั้งหมด เจ็ด อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมืองปราจีนบุรี อำเภอกบินบุรี อำเภอนาดี อำเภอบ้านสร้าง อำเภอประจันคาม อำเภอศรีมหาโพธิ์ และอำเภอศรีมโหสถ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ